มันมาหายหายว่ะอุ้ยปลาเต็มแผงเลยท่านผู้ชม270ไปต่อที่คูณ3เหรียญจีนไปต่อที่1,080โอ้โหปูกุ้งมาลงเต็มแผงเลย600ปลาเต็มแผงไปอีก1,200คูณ6ไปอีก
ต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะครับเราก็อยู่กันที่เกมน้ำเต้าปูปลาของค่าย PG นะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Win Win Fish Prawn Crab นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะเฮียมาที่100ขอไปแบบเทอร์โบไวๆด่วนๆเลยท่านผู้ชมไปที่ bet ละ5อ้าวเต้ามาลงท่านผู้ชมขึ้นมาดอกนี้สวยครับผมขึ้นมาเป็น400กว่า รวมเป็น500นะถือว่ามันโอเคที่เฮียเปิดเทอร์โบเพราะว่าเฮียเปิดธรรมดาแล้วมันไม่แตกท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮียจะแบบว่าขอแบบว่าเร่งเครื่องเลยดีกว่าท่านผู้ชมมาที่500นะครับผม JQ มาลงยังไหลต่ออีกไหมกุ้งมาลงท่านผู้ชมยังไหลต่อที่กุ้งอีก ขอเหรียญจีนไม่ได้เหรียญจีนแต่เป็นกุ้งนะผมโอ้โหยังไปต่อที่ A ท่านผู้ชมยังไหลต่อที่เหรียญจีนมาอีกต่อโอ้โหไหลดีกว่าคูณ7ไปแล้วท่านผู้ชม คูณ8ไปที่กุ้งมาอีก scatter ไม่ลงแต่แตกนอกก็โอเคนะครับผมท่านผู้ชม ให้มันแตกดีแบบนี้แหละครับผมณตอนนี้นะครับโอ้โหเลขสวยเลยท่านผู้ชมณตอนนี้นะครับเป็นเวลา 01:00 นนะครับ11 นาทีนะผมก็คือตอง1ไปเลยนั่นเองท่านผู้ชมโอ้ scatter เกือบลงแต่ไม่ลงตอนนี้ก็ขึ้นมาที่660 661ท่านผู้ชมอุ้ยเหรียญเต็มเลยโอ้โห เป็น700กว่า774ท่านผู้ชม ว่ามันแตกนอกดีว่ะท่านผู้ชม ที่เฮียกดเทอร์โบมานี่ยังไม่ scatter ยังไม่ลงเลยท่านผู้ชมแต่แตกนอกล้วนๆเลยขึ้นมาที่ 1,400 เฮียมาที่100เองนะ มันแตกแบบนี้แตกแบบว่าไหลไปไหลไปท่านผู้ชม ขอให้มันมาเยอะๆมาเยอะหน่อย ช่วงนี้นะครับเฮียก็จะ มาจัดเกมเก่าบ้างนะท่านผู้ชมเพราะว่าเกมใหม่บางทีมันไม่ค่อยแตกท่านผู้ชมบางทีก็เหนื่อยนะ เพราะว่ากดบ่อยๆมันไม่แตกก็เบื่อมันก็มีเหนื่อยบ้างท่านผู้ชมมาขุดเกมเก่ากันบ้างดีกว่าขึ้นมาอีก 1,300 มันเป็นที่ช่วงจังหวะนะท่านผู้ชมบางทีเกมใหม่มันแตกมันก็แตกรัวนะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ว่าจะแตกทั้งเดือนแตกหลายๆวันนะท่านผู้ชม นี่เห็นป่ะ free spin มาลงท่านผู้ชมมันจะแตกแค่บางเวลานะผมบางวันมันก็จะไม่ได้แตกทั้งวันนะมันจะแตกแค่บางเวลาแค่นั้นเองท่านผู้ชม แต่เฮียมีหน้าที่จัดนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันว่าเกมไหนมันแตกก็จัดเกมนั้นท่านผู้ชม อ้าวมาแล้ว free spin นะครับผม ข้างล่างเป็นหัวใจนะถ้าเกิดมันไม่แตกหัวใจเราจะหายไปนะครับผมถ้ามันแตกมันก็เติมหัวใจให้เราอีกนะ ไปต่อข้างบนไปที่คูณ5ท่านผู้ชมขอมันแตกไว้ก่อนมันจะได้เพิ่มตัวคูณขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นคูณ6ข้างล่างเหลือหัวใจอีก2ดวงโอ้โหหัวใจเหลือ3ดวงท่านผู้ชมข้างบนเป็นคูณ7ไปยังไปกันต่อท่านผู้ชมยังไหลอยู่ต่อไปเป็นคูณ8ยังมาต่อที่น้ำเต้า ยังไหลต่ออีกไหมโอ้โหไหลดีแต่ว่าตัวแจกยังแจกน้อยถือว่ายังแจกน้อยอยู่ท่านผู้ชม ยังไปต่ออีกไหม น้ำเต้ามาอีก ยังไหลต่ออีกไหม ตอนนี้คูณ12ท่านผู้ชม มาขึ้นมานิดขึ้นมาหน่อยขอให้มันแตกไว้ก่อนท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นคูณ13นะ มายังไหลต่ออยู่ท่านผู้ชม เบ็ดละ5เฮ้ยแตกดิแตกดิแตกดิ ยังได้ไปต่อท่านผู้ชม อ้าวยังได้ไปต่อตอนนี้ก็เป็นคูณ14คราวนี้ขอตัวแตกโอ้โหมีแต่ตัวอักษรลงเยอะท่านผู้ชม กุ้งมาขอกุ้งแถวแรกกุ้งแถวแรก โอ้โหกุ้งไม่ลงแถวแรกท่านผู้ชม ไม่งั้นยังได้คูณ16ปลามากุ้งมาเต้ามาโอ้โหมาครบเครื่องเลยท่านผู้ชม64ต่อไปเป็นคูณ17ท่านผู้ชม โอ้ยแตกเยอะแต่ว่ามันขึ้นมาอีก238เองอะแตกนอกดีกว่าเยอะเลยท่านผู้ชม โอ้โหจริงๆด้วยแตกนอกนี่โอ้โห2ทีขึ้นพันกว่าแตกในนี่แบบโอ้โหหลักร้อยเองท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮียขอไล่เบรกขึ้นไปเลย มันแตกดีอย่างเงี้ยท่านผู้ชมต้องไปที่เบสละ50นะครับผม ไปดูกันต่ออ้าวฟรีเกมมาลงท่านผู้ชมไปกันต่อนะครับผม มันต้องแบบนี้ดีครับไป มานี่ขอแบบสวยๆสวยงามสวยงามแบบว่าดีงามพระราม8ไปเลยท่านผู้ชม ไปดูกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็ลงมาที่ฟรีเกมนะครับผม อ้าวช่วงนี้ดึกๆก็จะไม่เหงาเลยนะผมไปดูกันต่อนะผมขึ้นมาเป็น 1,600 ยังไปต่อไหมอยู่ที่คูณ3ท่านผู้ชมไปต่อไหมครับ ปลามากุ้งมายังไหลต่อไหมวายมารอเชื่อมอุ้ยน้ำเต้าเต็มแผงเลย 1,920 ยังไหลต่อที่ K ครับผมท่านผู้ชมยังไปต่อไหมไม่ได้ไปต่อแต่ก็สวยงามนะผมดอกนี้รวมเป็น 2,127 นะผมสกอร์ล่างอยู่นะ เรามาที่100นะตอนนี้ก็เดินหน้าไปนะครับ 3,500 สกอร์ใหญ่ของเรานะครับผม ให้มันไหลไปไหลไปแบบนี้ท่านใดชอบจังหวะแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามก็พอใจแล้วผมยังไปต่อไหมไม่ได้ไปต่อแต่ว่าแตกดีแตกดียังดีอยู่ท่านผู้ชม ให้มันมาให้มันมาแบบนี้เฮ้ยให้มันไหลไปไหลไป มานะครับผมกุ้งมาปลามายังไปต่อไหมมาต่อที่น้ำเต้ากุ้งมาแถวแรกโอ้โหกุ้งไม่ลงแต่เป็นปลามาลงท่านผู้ชม ยังเหลือหัวใจอีก2ดวงข้างบนเป็นคูณ10มาแล้วปลากุ้ง ยังไปต่อไหม750สวยว่ะโอ้โหคูณ11ขึ้นไปที่440คูณ12ไม่ได้ไหลโอ้โห ดอกนี้ถือว่าสวยสวยงามเลยท่านผู้ชม สกอร์รวมก็ถือว่าสวยนะ เฮียจัดไปหลายรอบก็มันก็รับประทานเฮียไปหลายพันนะแต่เราก็ขึ้นมาที่ 5,800 เนี่ยถือว่าดูดีเลยดูดีเป็นต่อท่านผู้ชม นะตอนนี้เราเป็นต่ออยู่เยอะเลยครับปลา ครับนะครับปลาครับนะครับไม่ใช่ปลาครับนะครับไหนๆก็ปลาครับมาแล้วขอกุ้งครับหน่อยครับ <laughs> ไปต่อนะผมที่คูณ14ยังไหลต่ออีกไหม ไม่ได้ไหลต่อคูณ15ขอสวยๆสวยๆเจมาลงที่37ยังไหลต่อไหมไม่ได้ไหลต่อท่านผู้ชมยังอยู่ที่คูณ16นะ มาจังหวะนี้ขอสวยๆดิ โอ้โหไม่สวยแต่ว่าก็ขึ้นมาสกอร์รวมสวยนะท่านผู้ชม ดอกนี้มาที่ 5,025 เดี๋ยวหยุดก่อน เดินหน้าเข้า 6,000 ก็ถือว่าหักลบแล้วก็เดินหน้านิดหน่อยนะ แต่เดี๋ยวเฮียขอกระแทกเบสสัก10รอบพอ โอ้โหหายไปแล้ว5ยังขึ้นมาอีกหน่อยขอไหลหน่อยขอไหลหน่อย โอ้โหหายไปเยอะแล้วท่านผู้ชมมันมาหายว่ะอุ้ยปลาเต็มแผงเลยท่านผู้ชม270ไปต่อที่คูณ3เหรียญจีนไปต่อที่1,080โอ้โหปูกุ้งมาลงเต็มแผงเลย600ปลาเต็มแผงไปอีก1,200คูณ6ไปอีกเหรียญขึ้นมาเป็น5,000กว่าหวานเจี๊ยบท่านผู้ชมโอ้โหเท่ากับเฮียเดินหน้าไป 10,000 กว่าแล้วนะ แค่นี้แหละท่านผู้ชมเฮียพอแล้วนะครับไม่ต้องโลภไม่ต้องอะไรมากนะครับเอามา100เนี่ยเดินหน้าไป10,000นี่ก็แค่หวานเจี๊ยบแล้วครับผมท่านผู้ชมสำหรับท่านใดชอบนะครับดูที่คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม